สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่นะฮะ เป็นเกม Streamer Life Simulator ภาค สอง ครับ เป็นเกมที่จะจำลองการเป็นสตรีมเมอร์นะ หรือว่าความฝันของเด็กหลายๆคนที่อยากจะทำช่อง หรือว่าอยากจะไลฟ์สดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าจะเป็นการไลฟ์สดต่างๆเลยนะฮะ ก็ได้ถูกจำลองมาในรูปแบบเกม Streamer Life Simulator แล้วณตอนนี้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยออกภาคแรกมาแต่ว่าเราไม่ได้เล่นนะ เราจะมาลองเล่นกันในภาคที่สองนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปครับ กดที่ Start Game เลย ก่อนอื่นนะฮะก็เขาให้เราแต่งตัวนะ เดี๋ยวเราจะขอเลือกเพศก่อนเป็นผู้ชายนะครับผมแล้วก็สีผิวเรานี่เลยแล้วกันอ่ะแดงๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันควบคุมได้หรือเปล่าอ่านี่ไงฮะ Camera Zoom นะครับโอ้โหหน้าตาของเราก็สามารถปรับได้เลยนะฮะในที่นี้ผมจะไม่ปรับอะไรมากแล้วกันนะ ก็จะเป็น basic ไปเลยนะครับ ค่อยไปแต่งตัวจริงๆจังๆเนี่ยในเกมนะครับ Let's go โดยเกมนี้นะถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสมจริงประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการพัฒนามาค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแจ้งเตือนนะฮะว่าภาคนี้นะยังเป็นภาค Early Access อยู่นะ ยังไม่ใช่ตัวเกมเต็มนะครับ ต้องรอดูนะว่าเขาจะพัฒนาเมื่อไหร่นะครับผม โดยคร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถ take หรือว่า steal ขโมยนะฮะ คอมพิวเตอร์ชุดแรกแล้วก็เริ่มการเป็นสตรีมเมอร์ได้เลย โดยก่อนหน้านี้จะมีเรื่องราวคร่าวๆนะครับ ก็คือเหมือนว่าเราทำงานในร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งนะ โดยเราเป็นพนักงานใช่ปะแล้วเราเนี่ยมาสายบ้างนะครับ มีปัญหากับลูกค้าบ้างจนเจ้านายเนี่ยไล่เราออกมานะฮะ เราก็เลยไม่พอใจ ตอนนี้เราก็เลยนะ มาซุ่มอยู่บริเวณหน้าร้านเก่าของเรานะครับ เขาบอกว่าให้เราหาทางเข้าไปใน coffee shop นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยลูกศรมันชี้มาให้เรามาหลังร้านนะ โอ้โห กด E to open โอเค เอาตอนนี้เราโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดอะไร กดอะไร โอเค กดขึ้นนะฮะ เพื่อปิดนาฬิกาปลุก แล้วก็นี่เป็นหน้าจอโทรศัพท์เราก็จะมีค่า energy นะฮะ แล้วก็ โอ้โห ค่าต่างๆ อ๋อ นี่มีหน้าต่างต่างๆด้วยนะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเข้าไปในห้องแอดมินเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ เอ่อ ตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มี เอ้ย <laughs> เงิน เงินห้าดอล เอ่อตอนนี้ร้านปิดไม่มีใครก็หยิบไว้ก่อนครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีกหรือเปล่านะ อุ๊ย <laughs> มีอีก มีอีก ขออนุญาตเก็บนะครับ มีเงินตรงไหนเราจะเก็บให้หมดนะ เพราะว่าไหนๆเราก็แอบเข้ามาแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วนะครับ ก็ อืม อ๋อ ตรงนี้เป็นเงินอีกแล้ว โอเค มีอีกไหมเอ่ย ถ้ามีขออนุญาตนะครับ โอเคครับผม นี่ตอนนี้แล้วก็เรากดยังไงเอ่ย เอ่อ กดขึ้น ตอนนี้เราก็มีอยู่ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์แล้วนะ โอ้โห อย่างรวดเร็ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ ห้องนี้มีหรือเปล่า มีเงินหรือเปล่าเอ่ย เหมือนจะไม่มีแล้วนะ หรือว่าจะมีอีกตรงชั้น อ๋อ นี่ไง โอเคครับ ชั้นนี้มีเป้า เอ่อ ไม่มีแล้วครับ เขาให้ทำยังไงต่อ ให้เราเปิดห้องนี้เข้าไป แล้วเขา <laughs> อะไรอะ มันคือตัวอะไรครับเนี่ย เขาบอกว่าให้เราขโมยคอมพิวเตอร์เซตนะ ก็มีคีย์บอร์ดเมาส์จอนะฮะ เป็นเคส แล้วก็เก้าอี้บวกกับเราเตอร์ด้วย อุ๊ย เงิน เห็นเงินเราต้องกดให้หมดครับ แล้วอันนี้หยิบได้ปะ หยิบได้เหรอ กด F อุ๊ย <laughs> โอ้บีบได้ด้วย โอ้โห อันนี้เป็นหุ่นจำลองนะครับ ผมน่าจะเอาไว้แก้เหงานะ ก็กด E to take เอ่อ กด I นะครับ เพื่อเปิด หรือว่ากด Tab ก็น่าจะได้นะ โอเค แล้วเขาบอกว่าให้เราลากเหรอ ลาก อ๋อ นี่ไงครับ ลากเข้ากระเป๋าเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นตารางงานนะฮะ โอ้โห มาบ้างไม่มาบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า <laughs> โอ้ย เราต้องรีบทำเวลาครับ ก่อนที่เจ้านายเขาจะมาเปิดร้านนะ เอาให้หมด อันนี้ไม่ได้ครับ เขาบอกว่าเราไม่สามารถเอาได้นะ เราต้องแยกชิ้นส่วนก่อน โดยที่เราต้องกด B โอเค แยกชิ้นส่วน เอาดึงมาได้เลยครับ อันนี้เป็นแรม การ์ดจอ power supply แล้วก็เมนบอร์ด โอเค แค่นี้เราก็น่าจะเก็บเข้าได้แล้ว แล้วมีอะไรที่เราเก็บได้อีก เอ่อ คีย์บอร์ดครับ จอ เมาส์หนู แล้วก็เราเตอร์ โอเค เขาบอกว่า get on your bicycle นะครับ กด <laughs> กดอะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อนนะครับ เพื่อความเนียน อ่า เขาบอกให้เราไปที่จักรยานนะครับ แล้วก็ให้รีบออกไปจากที่นี้ให้ไวที่สุด เพราะว่าเราเหมือนจะเข้ามาขโมยนะ แบบนี้นะครับ พนักงานเข้ามาหลังร้านได้ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะฮะ เราขึ้นจักรยานเลยครับ Right to towards home เขาให้เราไปที่บ้าน อ๋อ เขามีมาร์คให้แล้วนะครับ เป็นสี สีแดง ถ้าเกมมีอาการกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมบริคอมไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ หนึ่งร้อยเมตร เราขออนุญาต เอ่อ ไปตามทางก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นบ้านของเราหรือเปล่า อันนี้ครับ มาแล้ว มาร์คมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจอด เอ็ก เบรก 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 โอเค แล้วก็ลง ลง กด Q ครับ โอเคครับ เราลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เปิดประตู อือหือ นี่มันบ้านใครกันครับเนี่ย ทำไมสกปรกได้เยี่ยงนี้ เขาบอกให้เราวางคอมพิวเตอร์ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์นะ แต่ว่า <laughs> เราจะเปิดได้ยังไง อ๋อ นี่ไง เราสามารถทำความสะอาดได้ เดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเปิดตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นภูมิแพ้ครับ เมื่อสะอาดแล้วเขาก็จะวิงวิงให้เรานะ ก็มีค่าด้านบนด้วยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่งทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับ ต้องถูให้สะอาดครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีแม่บ้านมาช่วยนะ โอ้ แล้วเขาแจ้งเตือนว่าเราหิวนะครับ เอ่อ เราหิวแล้วทำยังไง เราหิวแล้วเราสามารถสั่งอะไรได้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ เอ่อกดลูกศร ตอนนี้มีค่ารู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกหิวนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง Delivery Job เนี่ย Food Order กดได้ปะเอ่อโอ้นี่ครับ เอ่อเรา ลองสั่งแฮมเบอร์เกอร์แล้วกัน แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็น้ำนะ สิบหก ดอลกดสั่งครับ Create Order โอเค เงินหายแล้วก็น่าจะต้องรอเลยครับ ในระหว่างนี้เราก็ทำความสะอาดห้องไปก่อนนะ ห้องเรามีไฟด้วย อันนี้ไฟใช่ปะ มันมืดเหลือเกิน โอ้ทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาเลยครับ เพราะว่าห้องสกปรกมากนะ ไม่แน่ใจว่าเราเสียค่าเช่าหรือเปล่า อาจจะเสียนะ อาจจะเป็นห้องที่ ไม่มีคนใช้แหละครับ เขาก็เลยเอามาปล่อยให้เราเช่าต่อนะครับ ตอนนี้มี แปดสิบหก แต่ว่าห้องสะอาดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตครับ เอ่อเอะอะไรเป็นกล่องออเดอร์มาส่งแล้วครับ โอ้โห รวดเร็วมาก เดี๋ยวขออนุญาต อืมเอาเป็นยังไงดีครับ ตั้งตรงประตูเลยนะแบบนี้อึ๊บ นี่ฮะ เปิดประตูเข้ามานอนได้เลย แล้วก็ตรงนี้ยังทำความสะอาดไม่เสร็จ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสอง แล้ว เก้าสิบสี่ ยังมีตรงไหนอีกเอ่ย หรือว่าใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะก็ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตวางโต๊ะก่อนครับ เอาวางตรงไหนดี เราขออนุญาตหันไปดูวิวด้านนอกนะ น่าจะสวยตรงนี้ ตรงไหนเอ่ยที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดอ๋อแต่เมื่อกี้มันขึ้นหมดแล้วนะ ก็แสดงว่าเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตู โอ้อันนี้เป็นน้ำเรากดกินได้เลย โดยการกด F โอเค เดี๋ยวขอดูสถานะก่อนครับ โอเค สถานะหิว หายไปแล้ว แล้วตรงนี้เราเอ่อเก็บได้ปะ หุ้ยเก็บได้ โอเค แบบนี้ก็สบายแล้วครับ เก็บใส่กระเป๋าให้หมดเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเปิดสวิตช์ไฟ อันนี้ อันนี้เปิดอยู่นะฮะ แล้วเขาบอกให้เราวางนะครับ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ เริ่มด้วยอะไรดี เก้าอี้ออฟฟิศ อ่า เก้าอี้ออฟฟิศ เราก็ต้องหันไป อ่า แนวนี้ เออ อันนี้เป็น <laughs> ตุ๊กตา อ่า ตุ๊กตายังไงดี ตรงนี้เลยปะ นี่ นี่เอามาเป็นเพื่อนครับ น่ากลัว น่ากลัวมากนะฮะ แล้วก็เคสของเราอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ปะ นี่ไงเคส ขออนุญาต อ่า ตั้งก่อนนะครับผม แล้วก็เราต้องประกอบนะ โดยการใส่ อ่า อันนี้ อันนี้ ซี พี ยู ไหนเมนบอร์ดเนี่ย อันนี้ปะ อันนี้เป็นเมนบอร์ด โอเคครับ ใส่ ซี พี ยู ลงไปตรงนี้ ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็ใส่แรม มี power supply แล้วก็การ์ดจอครับ น่าจะประมาณนี้นะ โอเค แล้วเราก็สีเขียวน่าจะวางได้ วางตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็เหลือจอ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเก่าๆตรงนี้นะ โห หืม เราหมุนยากเหลือเกิน นี่ บวกกับเมาส์ เมาส์หนูแบบกระโหลกโบกนะครับผม วางเข้าไป เหลือจอ จอ จอ จอหันฝั่งไหนเนี่ย อันนี้น่าจะตรงนี้หรือเปล่า โอเคครับ วางจอแล้วเหลือแค่เราเตอร์ เราเตอร์ วางตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน จากนั้นให้เราทำการ กด F Start เปิดคอม อืม มาแล้วครับ ยิ่งกว่า Windows เอ็กซ์ พี หรือว่า Linux นี่ฮะ Welcome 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 จอเรา สามสิบ เฮิร์ตซ์เองนะฮะ เขาบอกให้เราดาวน์โหลด Discord <laughs> Discat นะฮะ ไม่ใช่ Discord เออ โอเค กด F เข้าไป แล้วก็ต้องไปที่ไหนเอ่ย เว็บเหรอ เว็บแล้วก็แอปคุณภาพ speed เน็ตนะ ให้เราโหลด Discord มาโอ้ยความเร็วเน็ตก็น่าจะได้อยู่แหละครับ โหลดไปก่อนนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมก ใช้เวลาโหลดไม่นานครับ Discat ของเรากำลังจะเสร็จสิ้นแล้วแล้ว เป็นไงเอ่ยฮึบดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับผม เขาบอกให้เราเปิด Discat นะ แล้วก็คุยกับ your mate เพื่อนของคุณเหรอ สวัสดี คุณอยู่นั่นหรือเปล่า ตอบฉันด้วย อยู่นี่ครับว่าไงครับเพื่อน ดีมาก ต้องการจะทำอะไรวะอืมฉันต้องการเป็นสตรีมเมอร์นะ <laughs> หัวล้อครับ โชคดี bye เอาอย่ามาดูถูกกันนะครับ ฝันนี้มันเป็นฝันแห่งความยิ่งใหญ่นะ นี่ฉันพูดจริงจังนะไอ้เพื่อน ช่วยเปล่าล่ะ ไม่ช่วยก็อยู่นิ่งๆไว้นะ โอเค โอเค ใจเย็นๆเพื่อน ทำไมไม่บอกสิ่งที่นายต้องการล่ะ อย่างแรกนะ คุณต้องไปที่ Dodo เว็บไซต์แล้วก็สมัครก่อนนะครับเพื่อน โอเค กดได้ปะไม่ได้ มันบอกว่าเราต้องสมัครก่อน โดยเราต้องไปที่เว็บใช่ปะเว็บ แล้วก็ Dodo เป็นเว็บอะไรเอ่ย อืม เป็นเว็บสตรีมเมอร์ครับ คล้ายๆ Twitch นะ เราก็ register ไป อันนี้เราจะใส่เป็นชื่อช่องนะครับ นี่ดัมเดย์ accept แล้วก็ register เรียบร้อย แล้วไงต่ออ๋อตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะฮะ อืม อันนี้เป็น Stream Key เดี๋ยวพักหน้าจอไว้ก่อน ฉันสมัครแล้วครับ ตอนนี้ต้องหา Magic Word เพราะว่า ไอ้บ้าเนี่ย <laughs> พยายามจะพูดตลกอยู่ได้นะ มันบอกให้เราไปหาแบบไม้กายสิทธิ์ มันบอกว่าให้เราดาวน์โหลดนะ โอ พี เอส โอ พี เอส <laughs> มันจะมีอะไรเหมือนไปกว่านี้เปล่านะฮะ เข้าเว็บ เข้าเว็บ อ่า ตรงไหนละ แอป คุณภาพเน็ตอยากจะอัปเกรดเหลือเกิน แอปพลิเคชันครับ โอ พี เอส นี่ฮะ เจ็ดสิบสอง เมกสำหรับ Allow your Open Streamer อ๋อ มันเป็น โอ บี เอส นั่นเองครับทุกคน สำหรับไว้ใช้สตรีมเมอร์นะ ก็น่าจะต้องโหลดอันนี้ด้วยปะ Donate Lab น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันนะ แล้วเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ เอ่อ แล้วมันบอกว่าต้องการคิด money เหรอ money money เอาไว้ you need to download Donate Lab นี่ไง เราดาวน์โหลด Donate Lab มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันบอกว่าให้เราตั้งค่าสตรีมใน โอ บี เอส ได้เลย โอเค รับทราบ แล้วก็สามารถเอ่อเข้าร่วมการแข่งขันสำหรับสตรีมเมอร์นะ โดยการสตรีมมิ่งแล้วก็บวกหนึ่งคนดูทุกการันตีนะ เป็นการการันตี โอเค ขอคำปรึกษาหน่อยฮะ มันบอกว่าให้เราเนี่ยอัปเกรดนะ อุปกรณ์สำหรับสร้างเงินโดยไปซื้อได้ที่ <laughs> Summaser นะ เป็นคาเมล่าหรือว่ากล้องนะครับ ถ้าเรามีความสามารถหรือว่ามีเงินพอ มันบอกว่าถ้าเราไม่ได้เป็นที่รู้จักมากเนี่ย คุณก็ต้องการแคมเมล่านะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะครับ แล้วเราก็บอกไว้ว่า แต่เราเห็นสตรีมเมอร์คนอื่นเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์นะ ก็ playing game เล่นเกมนะครับ เพื่อคุยกับคนดูได้ ไอ้เพื่อนเฟลิกเรามันก็บอกว่าอย่าพูดแบบนั้นกับฉันนะ อะไรของมันวะนะเราขอโทษไปแล้วกัน เนื้อเรื่องมันจะเยอะไป แล้วก็ Sorry thank bro ค่อยไปเจอกันใหม่ โอเค อ่า มันบอกว่าให้เรา buy microphone for Summer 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 เรียกเป็นอะไรดี Summer แล้วกันนะ คล้ายๆกับ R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  อะไรสักอย่างนะ <laughs> อ่า ไมโครโฟนอยู่ไหนเอ่ย นี่แน่นอนครับ การเป็นสตรีมเมอร์แบบเริ่มต้นเราต้องใช้ทุนให้น้อยที่สุดนะ อย่างคอมพิวเตอร์ชุดเราก็ไปเอามาจากร้านเพื่อนนะ <laughs> โอ้ อืม เขาบอกว่าเราหิวอีกแล้วเหรอ หิวแล้ว ไปปวดท้อง ต้องการเข้าห้องน้ำอ่าทำไงดีอะเนี่ยเอ่อขอซื้อไมค์ก่อนนะครับ เป็นไมค์สี Echo Tone น่าจะเหมือนกันนะ Simple Player นี่ไง เอาเป็นโทน โทนดำ โทน basic โทน black ไปเลยกัน นี่ แปดสิบห้า เหมือนกัน Complete สั่งเรียบร้อยครับ ตอนนี้รู้ <laughs> เดี๋ยว มันเป็นความรู้สึกด้วยเหรอเนี่ย รู้สึกจนนะฮะ โอ้ ตอนนี้ตีสามแล้วเรายังไม่ได้นอนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อนอนเลยดีกว่านะ เช้าวันที่สองสำหรับ Day ทู ครับ หลังจากที่ตกงานแล้วก็ต้องย้ายมาอยู่ห้องรังหนูแคบๆตรงนี้นะครับผม มันบอกเป้าหมายของเรานะ ต้องมีการเข้าถึงเนี่ย ห้าร้อย เดี๋ยว follower ถ้าถึง ห้าร้อย แล้วเนี่ย เราสามารถใช้ partnership ได้ ก็ว่าอยู่เสียงอะไร ว่าไง River คุณ River มาคุยกันหน่อย Hey man can you feel the energy of your house อันนี้มันจะมาหลอกผีหรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นใครครับเนี่ย ผมเป็นแค่นักเดินทาง สายลมพาผมมาที่นี่ แต่บ้านหลังนี้ อืม <laughs> โชคดีมากนะเดี๋ยวพอสอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าเราไล่มันเลยกัน นะฮะ ไม่เน้นเนื้อเรื่องนะ มาเล่นดนตรีแล้วมันด่าอุ้ยอะไรเนี่ย กล่อง อุ้ยไมโครโฟนของเรามาแล้วครับผม เออโอ้โหสกปรกมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับ อ่า ปิดประตูก่อน ตอนนี้ความสกปรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ครับ ไม่งั้นเราจะเป็นภูมิแพ้นะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้อ่าตอนนี้สถานะของเรามีอะไรบ้าง หิวข้าว หิวข้าว เรามีข้าวอยู่นะฮะ แฮมเบอร์เกอร์ ซัดเข้าไป อืม อิ่มอร่อยเหลือเกิน แล้วก็อาบน้ำห้องน้ำเรามีตังค์เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวเราลองมาเซตระบบ stream กันเลยดีกว่านะฮะ เว็บ เอ่อ โดโด จำรหัส Steam key ไม่ได้แล้วฮะ Steam key ห้าสี่ห้าเก้าเจ็ดสอง แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อันนี้ก็ใส่ได้ปะ สี่ห้าเก้าเจ็ดสอง โอเค อันนี้เข้ามาได้แล้ว ต่อไปก็ โอ พี เอส เอ่อ ห้าสี่ห้าสี่ห้าเก้าเจ็ดสอง โอเค ตอนนี้เหมือนเราจะเข้ามาได้แล้ว อันนี้เราปรับได้สูงสุดแค่นี้เองใช่ปะ สี่สิบสี่ เสียงโชว์ไม่มีครับ save stream ก็ไม่ได้ เอ่อ เอาเป็นเราลองกด streamer streaming ไปเลยแล้วกัน อื้อหือ มันขึ้นมาแบบนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอล สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ นี่คือเส้นทางการเป็นสตรีมเมอร์นะครับ เราจะมาในหัวข้อ chatting นะ อ่า เราคุยเรื่องอะไรดี เรื่องตลกนะฮะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ Hello นะฮะ คุณดินจาครับ ดินจาไหน สวัสดีครับ คุณดินจา ตอนนี้เรามีคนดูอยู่ ห้า คนครับ สวัสดีคนดู ห้า คนด้วยนะครับ อ่า มีเกจพลังงาน อ๋อ นี่ไง มีเกจพลังงานบอกนะครับ มันบอกว่า โอ้โห Lady enjoy stream ขอบคุณมากๆครับ ที่มีความสุขในการเข้ามารับชม stream ของเรานะครับผม อ่า ตอนนี้ขอดูสเปคคอมหน่อยฮะ เป็นไทยอุ้ย อะไรอะ donate receive donate lab มีคน donate ให้หกดอลลาร์ขอบคุณมากครับ คุณอาชาผาดกดอ่าน โอเค ขอบคุณครับ นี่เพิ่งเริ่มก็มี donate แรกนะสำหรับวันแรกนะ ขอบคุณจริงๆครับผม อันนี้เราสามารถปรับอะไรได้เปล่า Dropper Frame เราเขียวๆอยู่ Memory Scheme เอ่อโอกาสสำเร็จ แปดสิบห้า ครับ ความทรงจำ โอเค Story Success ค่อนข้างดี แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเราเห็นนี่ฮะมีคริปโตด้วย ขออนุญาตเข้าไปดูครับว่าทำอะไรกับคริปโตได้หรือเปล่า อ๋อ ตอนนี้เรายังมีศูนย์นะเอ่อเขียนได้อย่าง เอ้ย ขายได้อย่างเดียว <laughs> เขียนอะไรล่ะ ขายได้อย่างเดียว ซึ่งตอนนี้เราไม่มีเลยคริปโตกำลังขึ้นด้วยนะฮะ เราน่าจะต้องซื้อเครื่องคริปโตมากุดแล้วครับ เพราะว่าการเป็นสตรีมเมอร์อย่างเดียว เอ่อ มันหาเงินยากนะฮะ นี่ฮะ YouTube น่าจะเป็นช่องทางการดู โอ๊ย มันอัปโหลดได้ด้วยเหรอเฮ้ย มันสร้างเงินได้ด้วย อืม น่าจะมีโอกาสนะครับผม ตอนนี้เราเพิ่งมี donate แรก แล้วเขาบอกว่าให้เราคุย feedback to me เอ่อปุ๊บ important แล้วกัน เป็นเรื่องสำคัญ โอ้ แล้วใครเนี่ยมาคอมเมนต์เนี่ย trash แบนได้ปะนี่ไง แบนไปเลย เราน่าจะต้องแบนด้วยนะ เพราะว่ามันมีค่า toxic stream ด้วยข้างบนนะ ผู้ติดตามของเรา สามสิบเอ็ด คนแล้วนะ โอ้โห stream วันแรกค่อนข้างไปได้สวยเลยนะครับ วิมีคน donate อีกแล้วป่ะ มาอีกแล้วครับอีกสองดอลขอบคุณมากครับ ฉันส่งมา <laughs> โดยขโมยเงินจากพ่อมา โอ้โห ขอบคุณมากๆครับน้อง แต่ทีหลังน้องไม่ต้องนะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ น้องต้องหาเงินมานะ อย่าไปขโมยคุณพ่อคุณแม่มานะครับผม Energy ของเราเหลือ ห้าสิบ แล้ว แต่ว่าเอ่อตอนนี้เราต้องการส้วม เอาไงดี อุ๊ย มี donate มาอีกแล้ว วันนี้ donate วันแรกเนี่ยก็มี donate แล้วผมเคย stream จริงๆเนี่ยมี มี donate มาวันเดียวนะฮะ วันแรกสองดอลแล้วก็หายไปเลยนะครับผมก็ไม่ใช่ทางถนัดของเราครับสาย stream คุยเรื่องหนังกันบ้างครับ ขอบคุณมากๆครับผม อุ๊ยมันเปิดอะไร มันเปิดให้เราดูอะไรเนี่ยปิดเสียงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ How to close the door คลิปอะไรครับน้อง โอ้โห ให้ดูอะไรไม่รู้ ตอนนี้ Energy ของเราเหลือ สามสิบเก้า แล้ว แล้วผู้ติดตามเราขึ้นไป สี่สิบ คนแล้วอุ้ยสำหรับวันแรกไม่แย่ครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ เก้า ดอลลาร์นะจาก stream ตอนนี้เวลากี่โมงละสองทุ่มสองทุ่มขออนุญาตลง stream ไว้ก่อนแล้วกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปทำอย่างอื่นบ้างนะ อันนี้เรากด take money ได้ปะอุ้ย take money ได้ แล้วก็เงินเข้าไป นี่ฮะสองร้อยแปด ตอนนี้มันกลางคืนแล้วนะ กลางคืนแล้วเราเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย ขออนุญาตครับ ปิดประตูก่อน อ่า ฝากบ้านด้วยนะครับทุกคน ขึ้นจักรยานดิ ตรงนี้มีอาบน้ำกับห้องน้ำแต่ว่าเรายังไม่มีตังค์ซื้อห้องน้ำอุ้ยมี skill point ต้องใช้เงินอัพแน่เลย นี่ สิบ ดอล skill point sleeper เอ่อ อันนี้ สิบ ดอลน่าจะได้อยู่ ลองอัพ แล้วก็ part time income for part time job by หนึ่งจุดห้า time อืม เดี๋ยวก่อนละกัน เหมือนผมเห็นนะ ว่ามันมี มันมี job ด้วยเนี่ย delivery job อันนี้ปะโอ้นี่ไง เปิดแอป อ่า delivery ครับ ใช้งานคล้ายๆกับ delivery สามร้อย เมตร สามสิบ ดอล accept ไปเลยนะ แล้วเราต้องไปที่ไหนเอ่ย รู้สึกจนเนาะรู้สึกจน ไม่ต้องห่วงครับ ไปทำงานเก็บเงิน เดี๋ยวก็มีเงิน เอ่อ ไปทางนี้ได้ปะนี่ทางตรงไปเลยครับ เราไม่ต้องอ้อม เพื่อประหยัดพลังงานนะ หนึ่งร้อย เมตรที่ เอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทุกคน เออผมว่าสถานที่นี้มันคุ้นๆนะ มัน มันเหมือนที่ทำงานเก่าเราเลย โอ้ เราเหนื่อยแล้วเหรอ เออเราต้องเข้าละ โอเค โอเค เราไม่ต้องเข้าร้าน เอ่อ ขออนุญาตครับ <laughs> เดี๋ยวนะเบรกไม่ออก โอเค เราหยิบของหน้าร้านเลย แล้วเราไปส่งตรงนั้นอีก สามร้อย เมตร สวัสดีครับเจ้านายเก่า คุณคงไม่รู้ใช่ไหมว่ามีคนเอ่อขโมยคอมพิวเตอร์ชุดไป ถือว่าเป็นเอ่อเป็นทุนแล้วกันนะสำหรับการไล่ออกเป็นโบนัสก้อนสุดท้ายครับเอ่อเราขออนุญาตครับไปส่งตรงนี้ก่อน สามสิบ ดอลลาร์ครับสำหรับ Delivery อาหารในเวลา สามทุ่ม ซึ่งเวลาจริงๆเราควรจะไปไปนอนนะ เวลานี้ <laughs> โอ้โห เราบังคับยากเหลือเกินนะสำหรับเกม Simulator แบบนี้ อุ๊ย เมื่อกี้เห็นเอ่อมีน้องแมวด้วยนะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยวิมีรถเยอะๆ น่าจะเป็น car dealer แน่เลยเอ่อขออนุญาตครับลง มาส่งอาหารครับ เรียบร้อย อืม มอเตอร์ไซค์สามพันซุปเปอร์คาร์สี่หมื่นห้าผมว่าข้างนอกข้างนอกได้ปะนี่หมื่นสี่รถกระบะอีกหกพันใช้ได้ครับใช้ได้ เราจำบ้านไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านอยู่ตรงนี้ โอเค ขออนุญาตไปบ้านก่อนครับทำงานแค่หนึ่งวันพอนะไอ้บ้านเรามาอยู่ฝั่งนี้จริงเหรอเนี่ย You are hungry หิวอีกแล้วนะครับทุกคน บ้านเราอยู่ใกล้แค่นี้เอง อ๋อ บ้านเราอยู่ใกล้ขนาดนี้ โอเคเลย อนาคต ถ้าซื้อรถก็ค่อนข้างดีครับ นี่ทำงานวันละจ็อบ แค่นี้พอครับ แต่ว่าห้องน้ำห้องน้ำเราต้องไปเข้าตรงไหนเนี่ย เราไม่มีห้องน้ำสาธารณะใช่ไหมเนี่ย เอ่อ ตอนนี้เวลาตีสามตีสามเรานอนก่อนแล้วกัน นอนเอาแรงครับ เช้าวันที่สามใครมาเคาะประตูอีกเนี่ย Creepy Jerry สวัสดีเจอรี่ โทษทีเพื่อน โทษทำไม มาเคาะประตูแล้วนะต้องการอะไรครับ เขาต้องการเงินสิบดอลเหรอ อืม จริงๆเราก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าอาจจะมีสิ่งตอบแทนหรือเปล่า นี่ ปวดท้องแน่นอนครับ เราต้องใจดีกับเพื่อนร่วมโลกครับ ดูซิว่านายจะทำอะไรให้เราได้บ้างนะ เผื่ออนาคตเขาจะมีประโยชน์กับเรานะ แล้วเรามียังมีอาหารอยู่ ขอกินเบอร์เกอร์ก่อนครับ สถานะตอนนี้เรา ยังปวดห้องน้ำอยู่เลย <laughs> นะฮะทำไงดีปวดห้องน้ำผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง อุ๊ย อะไรอะ มีแชทมาใหม่ ผมดู stream ของคุณชอบ <laughs> โอ้ยขออนุญาตครับ หยาบเกินไป แล้วเราก็ไปบอกมันว่าเลิกดูนะ ขนาดนี้ you have ไอ พี address you have to send อันแน่ อันนี้มัน scammer แน่นอน มันบอกว่ามันเป็นแฮกเกอร์ครับ ส่ง ไอ พี มาหรือจะจ่ายห้า ห้าสิบดอลเราไม่มีเราไม่สนครับ มันบอกว่ามันจะ <laughs> ทำให้เราต้องชดใช้นะ ไงครับไม่สนครับ อันนี้คือใครเนี่ยบิดบิดดาโกบิดโดโก Who are you มันบอกว่างานนี้เป็นงานสำคัญครับสำหรับสตรีมเมอร์น่าจะเป็นเอ่อ community เกี่ยวกับสตรีมเมอร์มันมีคำถามที่ถามมัน จริงเหรอ มันบอกว่าเราสามารถเอ่อทำเงินได้ดี มันจะส่งเงินให้เรา หนึ่งพัน ดอลลาร์เหรอ แล้วให้เราส่งกลับ แปดร้อย แล้วเราจะได้กำไร สองร้อย แปลกนะ ส่งเงินมาให้แล้วให้เราส่งกลับ อันนี้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ย อืม มันยื่นข้อเสนอมาให้เราครับ ให้เราตัดสินใจว่าเราจะรับข้อเสนอของมันหรือเปล่า สองร้อย สองร้อย จริงๆมันสำคัญมากๆเลยนะเงินเนี่ย เอาเป็นว่า ลองดูครั้งแรกก่อนแล้วกันนะครับ บอกว่าจะไม่โดนบิดกันนะโอเค โอเค มันบอกว่ามันจะส่งมาตอนสตรีมเมอร์เจ็ดร้อย เอาแล้วตอนแรกมันบอกว่าพัน โอ้โห มันเชื่อถือได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลองสตรีมเมอร์ดูดิว่ามันจะเอาเงินมาให้เราจริงหรือเปล่า Start Stream Let's go สวัสดีครับเช้าวันที่สองของการเป็นสตรีมเมอร์นะฮะสำหรับผู้ติดตาม สี่สิบห้า คนแล้วก็คนดู หนึ่ง คนตอนนี้นะฮะ มันถามเรื่องอการตกหลุมรักก็ต้อง people ครับ ตกหลุมรักในเกมตัวละครเกมแบบ วิเสียงอะไรอะเสียงดนอืมไอบิดมัน donate มาจริงๆหนึ่ง donate มาเจ็ดร้อยอ่าเลยครับตอนนี้ เจ็ดร้อย เรารับมา แล้วเราก็มันบอกให้เราส่งคืนใช่ปะส่งคืนส่งคืนค่อยก่อนแล้วกัน <laughs> ค่อยก่อนนะเพราะว่าเรามีสิ่งสำคัญที่เราต้องซื้อเดี๋ยวขออนุญาตอุ๊ยอะไรเนี่ยบิลอย่าบอกนะว่ามีบิลต้องจ่าย ค่าเน็ตแล้วก็ค่าไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตสิ่งที่เราต้องการณตอนนี้ ซาเมซออยู่ไหนเนี่ยนี่ซาเมซอ เราต้องการซื้อห้องน้ำนะ เพราะว่าเราหาห้องน้ำไม่เจอจริงๆนะครับผม ห้องน้ำมีเปล่า มีห้องน้ำเปล่านี่ไง toilet toilet ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบใส่ bucket มา อ่าอันนี้บาร์ที่อาบน้ำเนี่ยนี่ไง bathtub ร้อยเก้าสิบห้า สามร้อยกว่า ขออนุญาตยืมเงินมาหมุนก่อนนะครับแล้วก็มี donate อีกสองคนขอบคุณมากๆครับผม เราสั่งแล้วของมันจะมาส่งตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ สำหรับ stream วันนี้โอ้ยเราสามารถกดออกแบบนี้ด้วยด้วยนะครับ วิอีมาอย่างรวดเร็ว โอ้โห มันเริ่มเทิม อันใหญ่มากอ่าเป็นอ่างอาบน้ำเราตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ส้วมปิดประตูกัน ส้วมก็ อยู่ใกล้ๆนะ แล้วเราก็นี่ครับ สบายใจ แล้วก็ต้องอาบน้ำด้วยเพราะว่า stat ที่เราดูล่าสุดเนี่ย ต้องการทั้งอาบน้ำทั้งนั่งห้องน้ำนะ ตอนนี้เป็นไงหายหายปรือหายไปแล้วนะครับแล้ว ตอนนี้เรากลับมา stream มันต่อมี donate อีกหนึ่งขอบคุณมากครับผมหนึ่งอ่าสองดอลนะครับสำหรับวันนี้อาชีพสตรีมเมอร์ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะ นั่ง stream เกมไปนะฮะแล้วก็ รับ donate นะครับรับกำลังใจจากคนดู อันนี้อะไรเนี่ยจ่ายค่าเช่าเหรอจ่ายแน่ครับจ่ายแน่อ่าถ้ามีเงินจ่าย อันนี้เขาให้เราดูคลิปอีกแล้วนะส่งคลิปอะไรมาเป็นคลิปไวรัลนะซึ่ง <laughs> มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกนะฮะไม่ต้องกดดูก็ได้ ตอนนี้อ่าเรามีผู้ติดตามเจ็ดสิบห้าคนแล้วก็บอกว่าให้เรามีผู้ติดตามห้าร้อยใช่ปะ น่าจะ ห้าร้อยซึ่งยังอีกไกลครับเราต้องขยัน stream นะครับเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะมีโอกาส stream มารัวๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็เป็น stream พูดคุยธรรมดานะไม่ได้เปิดกล้องด้วยนะครับผมมีลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นปะ เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผม นี่ donate รัวๆเลยอ่ะ อีกสิบดอล ตอนนี้มีสามสิบหกดอลแล้วนะครับโอ้โห ถือว่าเริ่มต้นได้สวยนะ อาชีพสตรีมเมอร์ของเราเนี่ย ต้องโด่งดังแน่นอนครับ เอ่อยี่สิบ ผมรู้สึกว่า มันจะมีโทรศัพท์เครื่องมือ Spotify Camera Camera เหรอ อ๋อ <laughs> อันนี้มันหน้าตาเราเหรอเนี่ย อืมเอ่อนี่ฮะพี่ป๊อปมาแล้วครับ นี่ถ่ายด้วยความหล่อ นะฮะ เรามีอะไรบ้างนี่เฟกแกรม ผมว่ามันน่าจะทำรายได้ นะ นี่เป็นโอ้โหมีรับเงินด้วย ก็มีโอกาสนะที่มันจะ มันมันจะ สามารถปรับเป็นรายได้ได้นะหาเงินรายได้ผ่านรูปภาพนะ ก็ลงรูปนี้ไปนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามสามคน อืมอืมอืมหาเราต้องหาช่องทางการหาเงินนะครับผม ตอนนี้ห้าสิบหกดอลลาร์แล้ว รู้สึกเหนื่อย ต้องเหนื่อยครับตอนนี้ห้าทุ่มแล้วแล้ว donate มาอีกแล้วเดี๋ยวอ่าขออนุญาตลง stream ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เอ่ออะไรเนี่ย เอส มาอ๋อมันให้ทำแบบนี้ อืมอืม นี่เรียบร้อย ขออนุญาตลง stream ก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่ตัดอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็เรามาดูผลประกอบการของเราวันนี้ หกสิบแปด ดอลกด take money มา แล้วเรามีอยู่ หกร้อย ดอลอืมเรายังไม่ได้จ่ายคืนนะ แต่ว่าตรงนี้มีบิลเราขออนุญาตไปเคลียร์บิลก่อนนะครับผม สามวันค่าเช่าเพเพไปเลยนะฮะ แล้วก็ ขออนุญาตนอนสำหรับคืนนี้ครับผม ก็เกม save เรียบร้อยนะฮะ ก็ ขออนุญาตปิด อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าผลตอบรับดี อี พี หน้าจะกลับมานะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมทุกยอดไลค์คือกำลังใจของเราครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ปิดก่อน สวัสดีครับ